สวัสดีค่ะวันนี้นะคะวันที่ 18 กันยายน 2025 ดิฉันทนายแก้วนะคะจากรัฐออริกอนวันนี้เรามีเรื่องตื่นเต้นอีกแล้วเพราะว่ารัฐบาลเขาขยันเปลี่ยนกฎหมายนะคะท่านประธานาธิบดีเขาก็ต้องการเปลี่ยนกฎหมาย naturalization การเปลี่ยนการทำข้อสอบนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้าง อยากจะให้ทุกคนรับทราบก่อนว่าปัจจุบันนี้ข้อสอบที่เราใช้อยู่เนี่ยนะคะมันมีอายุถึง 17 ปีแล้วเพราะมันเริ่มใช้มาตั้งแต่ปี 2008 นะมันก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงมีเคยโดนเปลี่ยนแปลงมาในช่วงสมัยรัฐบาลทรัมป์รอบที่แล้วปี 2020 เปลี่ยนได้แป๊บเดียวนะคะพอไบเดนรับตำแหน่ง กุมภาพันธ์ 2021 เขาก็เปลี่ยนกลับมาใช้ test เดิมนะทีนี้เรามาดูกันโอเค test ปัจจุบันของ Citizenship เนี่ยมีทั้งหมด 100 ข้อนะอันนี้เราพูดถึง US History Test นะคะ มีทั้งหมด 100 ข้อเวลาเขาให้ตอบคำถามเนี่ยเขาจะถามทั้งหมด 10 ข้อแล้วเราตอบถูก 6 ปุ๊บ ก็ถือว่าเราผ่านแล้วก็คือต้องตอบให้ได้ 6 ใน 10 test ใหม่เนี่ยจะมีทั้งหมด 128 ข้อเจ้าหน้าที่เขาจะถามเราทั้งหมด 20 ข้อเราต้องตอบให้ถูก 12 ข้อใน 20 ข้อนั้นนะคะข้อสอบอย่างอื่น reading writing listening ยังเหมือนเดิมยังต้องทำข้อสอบเหมือนเดิม ไอ้ทุกพวก civic ไอ้ US History Test เท่านั้นเองที่เปลี่ยนจาก 100 ข้อเป็น 128 ข้อแล้วต้องตอบให้ได้ 12 ข้อแทนที่จะเป็น 6 ข้อ ใครก็ตามที่กำลังยื่นสอบ Citizen อยู่ก็คงตกใจแต่ยังไม่ต้องตกใจนะคะเพราะเรายังมีโอกาสได้ใช้ test เดิม ทีนี้เขาก็จะดูจากไหนเขาจะดูจากวันที่เรายื่นใบสมัครนะตัว receipt notice ถ้ามันออกมาวันที่ 20 ตุลาคม 2025 หรือหลังจากวันนั้นก็จะใช้ test ใหม่นะคะแต่ไม่งั้นแล้วเราก็ยังได้ใช้ test เก่าอยู่ ใครก็ตามที่อยากจะสอบ US Citizen แล้วรู้สึกว่าเป็นห่วงตัวเองในการที่จะอ่านข้อสอบเนาะก็ให้รีบสมัครแต่จริงๆแล้วแก้วว่าไม่ยากนะไม่ยากจนเกินแกงอยากจะให้กำลังใจทุกคนไม่ต้องเครียดค่อยๆอ่านไปเนี่ยเราคิดดูว่ามี 128 ข้อเราก็อ่าน วันละ 10 ข้อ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  แป๊บเดียวก็ครบแล้ว 128 ข้อเนาะเอามาทบทวนเพราะฉะนั้น เราสู้กับเขาค่ะเราเก่งอยู่แล้วเนาะคนไทยทุกคนเพราะฉะนั้นไม่ต้องตื่นเต้นแต่ถ้าใครคิดว่าแบบอยากทำให้กลัวเนาะก็รีบสมัครเลยค่ะถ้า meet requirement หมดแล้วนะอ่ะขอพูดอีกเรื่องนึงเมื่อวานมี USCIS เข้าอีกแล้วเหมือนกันเลย ลักษณะการเข้าคือ 1 มาตามแม่ครัวที่มีการต่ออายุ pending อยู่ แต่คราวนี้เข้าที่รัฐไหน เข้าที่รัฐอิลลินอยส์นะคะเขาก็เข้ามาเจอแม่ครัว แม่ครัวเนี่ยทำงานอยู่จริงๆ เพราะฉะนั้นเขาก็happy และได้เจอแม่ครัวทำงานอยู่ แต่ว่าเขาก็จะถามหาเจ้าของนะ เจ้าของร้านทุกๆคน เตรียมตอบคำถาม 1. เงินลงทุนลงทุนไปเท่าไหร่ตั้งแต่ปีอะไร อันนี้เขาถามแน่นอน มีการลงทุนเพิ่มหรือเปล่า อย่างร้านเมื่อวานที่โดนถามเนี่ยจะถามว่า you ลงทุนเพิ่มอะไรบ้าง ตู้เย็นพวกนี้ซื้อมาเมื่อไหร่หม้อหุงข้าวเป็นยังไงนะคะ แล้วเขาก็ถามนานเลยถามถึงพนักงานหลาย ๆ คนในร้าน แล้วเขาก็อยากได้ตารางพนักงานที่มีชื่อรายชื่อพนักงานทุกคนนะ จริง ๆ ใจเนี่ย ตอนที่แถว ๆ นี้โดนเนี่ยเขาก็ไม่ได้โฟกัสเรื่องพนักงานคนอื่น แต่ที่นี่เหมือนที่อิลลินอยส์เขาก็ถามเรื่องพนักงานคนอื่นมาเยอะพอสมควร แล้วก็ขอรายชื่อ แล้วก็ขอถ่ายรูป แต่จริงๆ แก้วก็คิดว่ามันไม่น่าจะลามไปถึงคนที่อยู่ผิดกฎหมายนะคะ แต่ก็ถ้าเป็นไปได้ก็ระมัดระวังตัวแล้วกัน แล้วก็อิลลินอยส์ไม่โหดเท่ากับแถวนี้ แถวนี้เวลาขอเอกสารขอทีเนี่ย ขอแบบ 20 ชิ้น แล้วให้ส่งภายในพรุ่งนี้ ก่อนแบบ end of business วันรุ่งขึ้น แต่ของอิลลินอยส์ที่ขอมาเนี่ยขอน้อยมาก ขอสองสามอย่าง ขอ invoice ขอ ตารางพนักงาน แล้วก็ขอ payroll อันสุดท้ายนะ อยากจะรู้เรื่องพนักงานจริงๆ ขอมาแค่ 3 อย่าง แล้วให้เวลา 7 วัน เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่โหดเท่ากับแถว East Coast อาจจะเป็นเพราะว่าแถว East Coast เนี่ย สีฟ้าเขาเลยโกรธสีฟ้าเป็นไปได้ไหม ไม่รู้เหมือนกันช่วยกันนั่งคิดดูนะคะ แต่อยากจะเตือนว่า E2 อย่าชะล่าใจทุกๆคน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ร้านที่มี E2 employee กำลัง renew อยู่กับ USCIS เขาจะมาตามแอปพลิเคชันนั้นนะคะ ให้ระมัดระวังตัวไว้เลย โอเคค่ะ วันนี้ฝากไว้แค่นี้ ขอบคุณค่ะ